บทที่ 151 ยอมรับความพ่ายแพ้ แม้จะมีหลากหลายคนไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมา หากแต่ผลที่ออกมาย่อมเป็นที่สุด เหล่าผู้เข้าสอบต่างไล่มองคะแนนตนบนแผ่นแสง แต่ละคนมีปฏิกิริยาต่อคะแนนและอันดับของตนแตกต่างกันไป บางคนดีใจหากแต่ส่วนมากจะรู้สึกหดหู่ใจเสียใจไปจนถึงกระทั่งสิ้นหวังแต่ไม่ว่าจะมีความรู้สึกสลับซับซ้อนเช่นไร ต่างคนก็ต่างเดินออกจากลานกว้างตามกันไปคนแล้วคนเล่า หลังจากนัดหมายกันว่าจะไปเจอกันอีกคราที่สถาบันมังกรซ่อนเร้นแล้ว ซูเฉินก็บอกลาจินหลิงเอ๋อและหอวังโตวอซาน ซูเฉินไม่เหมือนเช่นคนอื่นเขาไม่ได้เดินไปยังตระกูลซูแต่กลับเดินตรงออกไปจากลานเพียงเท่านั้น สำหรับเขาแล้วการมีอยู่ของตระกูลซูไม่ใช่เรื่องสำคัญ แค่การเข้าร่วมการสอบครั้งนี้ด้วยชื่อตระกูลก็นับว่าเขาไว้หน้ามากแล้ว หากแต่เรื่องที่เขาจะไปยืนรวมกับตระกูลซูให้คนอื่นๆมาแสดงความยินดีนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ซูฉางเช่อและคนอื่นๆมองตามซูเฉินที่เดินออกจากลานกว้างไป ไม่หันมามองทางพวกเขาสักแวบเดียว พึ่งอกตัญญู ซูฉางชิงคำรามเสียงโกรธทำท่าราวกับที่ผ่านมาตนรักและสนับสนุนซูเฉินมาโดยตลอด ซูฉางเช่อเอ่ยเสียงเบามันยังไม่คิดกลับมายังตระกูลซูสินะ เฟยหูเจ้าลองเรียกเขามาได้หรือไม่อย่างไรมันคงไว้หน้าเจ้าบ้าง ซูเฟยหูหัวเราะก็อาจจะแต่แล้วอย่างไร แต่แล้วอย่างไร ทุกคนชะงักไป ซูฉางเช่อเอ่ยสุดท้ายพวกเราก็คนในตระกูลเดียวกันหมด ในเมื่อมาด้วยกันได้เหตุใดจึงแยกย้ายจากกันไปไม่ได้ ซูเฟยหูเอ่ยท่านพ่อเหตุใดจึงไม่พูดเช่นนี้ก่อนการสอบจะเริ่มขึ้นเล่า ซูเฉินต้องการความช่วยเหลือจากท่านอยู่หลายครั้ง แต่ยามที่เขาต้องการท่านกลับไม่เคยยื่นมือเข้าช่วย ข้า ซูฉางเช่ออยากพูดบางอย่างหากแต่ไร้เสียงจะพูดออกมา ซูเฟยหูตอบมีคนอยู่สองประเภทที่น่ารังเกียจที่สุดหนึ่งคือคนที่ทิ้งเราไว้ลำพังยามเราต้องการความช่วยเหลือสองคือคนที่กลับมาหาเรายามเราไม่ต้องการเขาแล้ว ท่านพ่อตระกูลซูเป็นคนประเภทแรกไปแล้ว อย่าได้เป็นคนประเภทที่สองอีกเลย ดีหรือไม่ ประโยคนี้ทำให้สมาชิกตระกูลซูที่มาในวันนี้โกรธเกรี้ยวนัก หากแต่ซูฉางเช่อกลับรู้สึกสะเทือนใจเล็กนิยอ เฟยหูเจ้าจะบอกว่าหากตอนนี้เราพยายามเข้าไปเอาใจมันตอนนี้ มันจะยิ่งเกลียดชังเรางั้นหรือ ซูเฟยหูตอบถูกต้อง เช่นนั้นตอนนี้เราต้องรอเวลาไปก่อน พอมีจังหวะค่อยดึงตัวมันกลับมา แบบนั้นใช่หรือไม่ คนบางคนไม่พอใจกับคำกล่าวนั้น มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เขายังนับถือตระกูลอยู่บ้าง ซูเฟยหูตอบ หลังจากเดินออกจากลานกว้างมาแล้ว ซูเฉินก็ค่อยๆเดินลงเขาไปอย่างไม่รีบร้อน เดินลงไปได้ไม่ไกลเท่าใดนักพริบตาต่อมาก็มีเงาร่างของคนสองคนกระโดดเข้ามาหาเขา คนหนึ่งมาทางซ้ายอีกคนหนึ่งมาทางขวาบีบให้ซูเฉินอยู่ตรงกลาง คนแรกจับซูเฉินไว้จากด้านหลังทำให้ซูเฉินไม่อาจเดินต่อไปได้ พลังต้นกำเนิดเข้มข้นที่แผ่ออกจากร่างแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้มีขั้นพลังด่านกลั่นโลหิต ห่างออกไปไม่ไกลนักกลุ่มคนขนาดใหญ่กลุ่มหนึ่งล้อมรอบเขาไว้ ค่อยๆเดินล้อมกรอบซูเฉินเข้ามาไร้ซึ่งทางหนี หนึ่งในนั้นกล่าวขึ้นปิดปากให้เงียบแล้วตามพวกข้ามา ซูเฉินยิ้มบางวางใจเถอะข้าไม่ร้องตะโกนหรอก ผู้ที่ควบคุมซูเฉินอยู่ด้านหลังประหลาดใจกับท่าทางสงบนิ่งของเขานัก อดถามขึ้นมาไม่ได้คุณชายซูรู้ว่าพวกข้าจะมาหรือ ซูเฉินเดินไปกับกลุ่มคนถอนหายใจออกมาหากข้าไม่เดินทางไปกับพวกเจ้าพวกเจ้าก็คงไม่ยอมแพ้ใช่หรือไม่ บอกข้ามาเถอะว่าซางเจินรอข้าอยู่ที่ใด อัญญประกาศคู่ ภายในเวลาต้มชาหนึ่งกาซูเฉินก็ได้พบกับซางเจินที่กำลังนั่งจิบชาอยู่ใต้ต้นไม้บนยอดเขาแห่งหนึ่ง เยี่ยเหมยชิงไปและคนอื่นๆยืนอยู่ข้างเขา เมื่อเห็นท่าทางสงบนิ่งของซูเฉินแล้ว ซางเจินก็ถอนหายใจออกมาดูท่าแผนการจะล้มเหลว ถึงจะล้มเหลวแต่ท่านก็ยังอยากลองดูใช่หรือไม่ ซูเฉินตอบยิ้มยิ้ม ย่อมเป็นเช่นนั้น ซางเจินโบกมือวูบหนึ่งคนสองคนก็เดินหน้าขึ้นมาหยิบแหวนต้นกำเนิดและแผนรูปแบบต้นกำเนิดออกจากตัวซูเฉิน ซางเจินเหลือบมองไปที่แผนรูปแบบต้นกำเนิด เห็นว่ามีแกนพลังงานแห่งซาคออยู่สี่แกนอยู่ภายใน จากนั้นก็ไล่ดูของในแหวนต้นกำเนิด ไม่แปลกที่เขาไม่พบดอกซากวิญญาณ เขาเงยหน้ามองซูเฉินด้วยสายตาระแวดระวัง คุณชายเตรียมตัวมานานแล้วหรือ ซูเฉินยักไหล่ย่อมไม่แปลกยามข้าก้าวออกจากสนามสอบย่อมเป็นเวลาที่พวกท่านมั่นใจเรื่องสถานที่ของดอกซากวิญญาณมากที่สุด หากไม่ลงมือตอนนี้ก็คงไม่มีโอกาสอื่นแล้ว ซูเฉินคาดการไว้ล่วงหน้าแล้วว่าพวกเขาจะลงมือเช่นนี้ อย่างไรอารามนิรันดร์ก็คืออารามนิรันดร์แม้จะทำทีเป็นเห็นด้วยกับข้อตกลง ยอมว่าจ้างซูเฉินเป็นการตอบแทน หากแต่ก็ใช้แผนการเรียบง่ายรอให้ซูเฉินออกจากสนามสอบจับตัวเขาไว้จากนั้นบังคับเอาของที่มีทั้งหมดจากตัวเขา วินาทีที่ซูเฉินก้าวออกจากสนามสอบ อย่างไรก็ต้องนำของทุกอย่างติดตัวออกมาด้วย หากใช้แผนเช่นนี้ก็จะสามารถบังคับเอาดอกซากวิญญาณมาได้แทนที่จะรอเวลาฝึกฝนเขาอีกหลายปีโดยไร้เหตุผล แต่เช่นนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทางองค์กรจะไม่ยอมฝึกฝนให้ซูเฉิน คนฉลาดเช่นเขาหากเข้าร่วมกับอารามนิรันดร์อย่างไรก็ต้องส่งเสริมให้องค์กรเจริญรุ่งเรืองขึ้น หากแต่นั้นเป็นการลงทุนกับสมาชิกองค์กร ไม่ใช่กับเจ้าเด็กบัดซบไร้ยางอายผู้นี้ เมื่อซางเจินเห็นซูเฉินยืนอยู่เช่นนั้นก็ไม่ได้มีอารมณ์ขุ่นมัวอันใด เขารู้ว่าแผนการตนล้มเหลว แน่นอนว่าในตัวของซูเฉินก็ไร้ซึ่งดอกซากวิญญาณ มันต้องซ่อนดอกซากวิญญาณไว้ในเขายอดแดงเป็นแน่ เขาไม่ได้ไปเอามันมาเองแต่กลับให้คนอื่นไปเอาออกมาแทน อาหลุนเอ่ยเสียงโกรธเจ้าเด็กนี่เจ้าเล่ห์นัก คำถามคือเป็นผู้ใด ในสนามสอบมีผู้เข้าแข่งขันนับหมื่น เราจะรู้ว่าเป็นใครได้อย่างไร ชิงไปส่ายหน้าอย่างสิ้นหวัง แผนการของซูเฉินเรียบง่ายหากแต่ได้ผลดีนัก อารามนิรันดร์กระทั่งส่งคนไปจับตามองกังเหยียน หลี่ชู่และคนอื่นๆหากแต่คนเหล่านั้นไม่มีผู้ใดเข้ามายังเขายอดแดงเลย ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้ว่าดอกซากวิญญาณอยู่ที่ใด หากซูเฉินไม่ให้ความร่วมมือดอกซากวิญญาณก็จะไม่มีวันปรากฏตัวขึ้น ถือดูท่าครั้งนี้คุณชายจะชนะไปอีกครา ซางเจินเอ่ยเสียงสิ้นหวัง กลิ่นอายความเป็นปรปักษ์ที่พุ่งมาทางเขาเริ่มจางหายไป ซางเจินโบกมืออีกคราคนที่จับกุมซูเฉินอยู่ปล่อยมือในพลันหวังว่าเหตุการณ์เล็กน้อยเช่นนี้คงไม่เป็นการล่วงเกินคุณชาย ทั้งสองฝ่ายจะได้ร่วมมือกันต่อไปได้ หากทางองค์กรไม่พบดอกซากวิญญาณเช่นนั้นข้อตกลงครั้งก่อนก็ยังมีผล ซูเฉินหัวเราะเสียดสีใส่ข้าไม่ใส่ใจหากแต่การกระทำของพวกท่านทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจในข้อตกลงของทั้งสองฝ่าย เป็นการกระทำที่ไม่ค่อยเหมาะสมนัก หากพวกท่านคิดทำลายความไว้ใจอย่างง่ายดายเช่นนี้ เกรงกว่าจะส่งผลต่อการร่วมมือต่อไปของพวกเรา ซางเจินหรี่ตาลงหือ คุณชายซูหมายความว่าอย่างไร หากทางองค์กรล่วงเกินข้าสมควรต้องมีการไกล่เกลี่ยประนีประนอมใช่หรือไม่ ซูเฉินเอ่ยถามพูดจบก็หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา เขาเตรียมมันไว้เพื่อการนี้มันคือรายการสิ่งของที่เขาต้องการ เมื่อถงลู่เห็นรายการของเขาก็เกือบกระโดดตัวลอยเมล็ดต้นสนหมอก100เมล็ดเมล็ดต้นกินเนื้อ100เมล็ดวิชาเร่งการเติบโต1วิชาทักษะต้นกำเนิดจับคำลวง1วิชาเจ้าเด็กเวรนี่ขอเช่นนี้ไม่ปล้นพวกข้าเสียเลยเล่า คำขอของซูเฉินมีของที่เป็นของถงลู่อยู่หลายอย่างไม่แปลกที่เขาจะโกรธ กระทั่งซางเจินยังโกรธเกรี้ยวจนต้องหัวเราะออกมาคุณชายชิงของเราไปมากมายตอนนี้ยังต้องการให้พวกเราจ่ายค่าจ้างอีกหรือข้าไม่ควรซูเฉินโต้ตอบพวกท่านเป็นฝ่ายผิดสัญญาก่อนดังนั้นต้องมีค่าผิดสัญญา หรือเจ้ากล้าพูดว่าตอนจัดการกองกำลังหุบเขาเงาเจ้าไม่ได้หลอกลวงพวกข้าถงลู่เอ่ยขึ้นข้าหลอกพวกท่านจริงน่าแปลกที่ซูเฉินยอมรับในพลันแต่พวกท่านไร้หลักฐานหากมีหลักฐานจับข้าได้เช่นนั้นส่วนแบ่งจากกองกำลังหุบเขาเงาก็จะตกเป็นของทางองค์กรจนหมดข้าก็คงได้แต่ยอมรับผิดแล้วทำงานให้พวกท่านโดยไร้ค่าตอบแทน ซูเฉินเอ่ยถ้อยคำแต่ละคำออกมาอย่างชัดเจนหากแพ้จำต้องยอมรับความพ่ายแพ้นี่คือกฎอารามนิรันดร์ไม่อาจสูญเสียของเหล่านี้ได้หรอกหรือ บทที่152คำสารภาพมีเวลาอีก2 เดือนกว่าที่การเรียนการสอนที่สถาบันมังกรซ่อนเร้นจะเริ่มต้นขึ้น ระยะเวลา2 เดือนนี้คือเวลาที่ศิษย์สถาบันคนใหม่ใช้บอกลาครอบครัวตนเองหลังจากนั้นพวกเขาจะเดินทางเข้ามาบำเพ็ญเพียรอยู่ภายในสถาบันมังกรซ่อนเร้นเป็นเวลานาน เหล่าศิษย์ไม่ได้ศึกษาอยู่ในสถาบันมังกรซ่อนเร้นตามระยะเวลาที่กำหนดเพราะศิษย์ทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นจนกว่าจะมีขั้นพลังถึงด่านกลั่นโลหิตเท่านั้น ด่านกลั่นโลหิตนับเป็นขั้นพลังที่ใช้เพื่อจบการศึกษาจากสถาบัน เมื่อถึงจุดนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าศึกษาในสถาบันอีกต่อไป ศิษย์สถาบันส่วนมากใช้เวลาราว10 ปีขึ้นไปในการก้าวขึ้นสู่ด่านกลั่นโลหิต แต่หากใช้เวลาน้อยกว่านั้นทางสถาบันก็ยังเปิดโอกาสให้พวกเขายังรั้งศึกษาอยู่ที่สถาบันได้ คนอื่นๆพยายามใช้ช่วงเวลานี้ไปกับครอบครัวตนเองให้มากที่สุด หากแต่ซูเฉินกลับไม่มีคนในครอบครัวที่สนิทสนมรักใคร่ให้ใช้เวลาร่วมกันเท่าใดนัก เด็กหนุ่มไม่ไปพบซูเฉิงอันทั้งยังปฏิเสธการเข้าร่วมงานฉลองที่ตระกูลซูจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับตน เขาเพียงเดินทางออกจากคฤหาสน์ตระกูลซูเพียงลำพังในคืนนั้น จากนั้นเดินเข้าไปยังภูเขาหลังคฤหาสน์ตระกูลซู กู่ชิงลั่วนั่งรอเขาอยู่นานพอสมควรแล้ว นางเบิกตากว้างมองเขาข้าอยากอาบน้ำเสียหน่อยคุณชายซูช่วยเฝ้าให้หน่อยได้หรือไม่ ซูเฉินหัวเราะเสียงแห้งเป็นความผิดข้าเองข้าควรบอกเจ้าตั้งแต่ก่อนหน้านี้ กู่ชิงลั่วจ้องเขาตาไม่กระพริบสีหน้าบูดบึ้งยิ่งนัก นางไม่เอ่ยคำใดอยู่นานจากนั้นถามขึ้นหนึ่งคำเมื่อใด ระหว่างทางที่ใช้เดินมาซูเฉินตระเตรียมเรื่องราวสมบูรณ์แบบเอาไว้แล้ว ทั้งละเอียดและเต็มไปด้วยคำลวงมากมาย เป็นเรื่องที่ฟังอย่างไรก็ต้องสามารถหลอกกู่ชิงลั่วได้เป็นแน่ หากแต่ยามเขาจ้องเข้าไปในตาใสดังผลึกแก้วของนาง หัวใจกลับเต้นเร็วอย่างบ้าคลั่ง สุดท้ายก็โพล่งความจริงออกมาตอนสังหารหลินเซี่ย เร็วขนาดนั้นเลยหรือ กู่ชิงลั่วมองซูเฉินด้วยความตกตะลึง หน้านางประหลาดใจยิ่งนักหากแต่ไม่นานมันก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนไปเป็นสีหน้าแฝงแววสังหาร แย่ละซูเฉินรู้ดีว่านางต้องโกรธเป็นแน่ หากแต่เขาไม่เสียใจ เขาจ้องกู่ชิงลั่วที่โกรธเกรี้ยวแล้วเอ่ยขึ้น ข้ารู้ว่าเรื่องนี้เป็นความผิดข้า ข้าน่าจะบอกเจ้าตั้งแต่แรกข้าควรอธิบายเรื่องราวให้เจ้าฟัง ชิงลั่วแต่เวลาข้าเห็นเจ้าเหตุผลต่างๆในหัวข้ากลับพากันเลือนหายไปจนหมด ใช่แล้วข้าแอบมองเจ้าข้าเห็นเรือนร่างของเจ้าทั้งหมด วันนั้นไม่ใช่เพราะเจ้าเคลื่อนไหวรวดเร็วเกินกว่าข้าจะเอ่ยปากบอก ไม่ใช่เพราะข้าเกรงว่าเจ้าจะโกรธ แต่เป็นเพราะข้าเพียงอยากเห็นข้าอยากเห็นเจ้า กู่ชิงลั่วมองเขาสีหน้าตกตะลึง ซูเฉินเอ่ยต่อใช่แล้วถูกต้องข้าต้องการมองภาพเจ้าต้องการเห็นทุกอย่างบนร่างเจ้า อยากเห็นรอยยิ้มดั่งบัวบานยามเจ้าล่องลอยไปกับสายน้ำ อยากเห็นท่าทางผ่อนคลายยามได้เล่นน้ำของเจ้าโดยไม่ต้องระวังสิ่งใด อยากเห็นผิวขาวดั่งหิมะของเจ้า เห็นเงาร่างงดงามของเจ้า พูดไปเขาก็ค่อยๆเข้ามาใกล้นางตอนนั้นข้าหวาดกลัวนักชิงลั่วกลัวว่าช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดเหล่านั้นจะหายไป มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากข้าไม่อยากให้คำพูดข้าทำลายมันลง ไม่เช่นนั้นข้าขอกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมิดยังดีเสียกว่า กู่ชิงลั่วไม่เอ่ยคำใด ซูเฉินยืนอยู่ตรงหน้ายกมือขึ้นแตะใบหน้านาง ลูบไล้แผ่วเบาก่อนเอ่ยน้ำเสียงอ่อนโยนครั้งแรกที่ข้าเห็นแสงข้าก็อยู่กับเจ้าตอนที่ข้ากลับมามองเห็นก็เป็นเพราะข้าต้องการมองเห็นเจ้าสิ่งแรกที่ข้าได้เห็นคือเรือนร่างที่งามที่สุดในใต้หล้าอย่างไรก็ยังมีความยุติธรรมหลงเหลืออยู่บ้างทำให้ข้าตาบอดอยู่ในความมืดมายาวนานเช่นนั้นแต่ก็ยังมอบรางวัลยิ่งใหญ่ที่สุดให้ข้านั่นคือการที่ข้าได้เห็นเจ้าหากยออมตาบอด3 ปีแล้วได้เห็นเจ้าเล่นน้ำเช่นนั้นข้ายอมแลกเวลา30 ปีอยู่ในความมืดมิดกับอ้อมกอดแผ่วเบาจากเจ้าเพียงสักครั้ง เขารั้งร่างกู่ชิงลั่วเข้าสู่อ้อมกอดกดร่างอ่อนนุ่มกับอกตนอย่างแผ่วเบา กู่ชิงลั่วตกตะลึงไปโดยสมบูรณ์นางพิงกายกับอกซูเฉินหัวใจเต้นแรงการมองเห็นพร่ามัวไปหมด อาเกิดอะไรขึ้นกันแน่เหตุใดข้าจึงรู้สึกมึนงงเช่นนี้เหตุใดใจข้าจึงเต้นเร็วเช่นนี้ เหตุใดข้าจึงไม่อาจเอ่ยคำใดออกมาได้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นางรู้สึกสับสนและชาไปทั่วร่างสมองแล่นเร็วจีหากแต่ก็ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ นางมองซูเฉินที่ก้มหน้าส่งสายตามองนางใบหน้าของคนทั้งสองค่อยๆเคลื่อนเข้าหากัน ริมฝีปากเขาเผยอออกเล็กน้อยอยู่ห่างจากนางเพียงนิดเท่านั้น ในตอนที่ริมฝีปากคู่นั้นกำลังจะสัมผัสริมฝีปากกู่ชิงลั่วนั่นเองนางก็เหมือนจะรับรู้สถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ในพลันไม่นางร้องออกมาผลักร่างซูเฉินออกห่าง ซูเฉินถอยออกไปสองก้าวมองกู่ชิงลั่วด้วยใบหน้าแดงดั่งลูกตำลึง ใบหน้านางก็แดงไม่แตกต่างจากเขาเท่าไรนักใจนางยังเต้นแรงสับสนไม่คลายนางมองซูเฉินเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้ามาวันนี้เพื่อมาฟังความจริงจากปากเขาแล้วลงโทษเขาไม่ใช่หรือ เหตุใดจึงกลายเป็นเช่นนี้ได้ กู่ชิงลั่วไม่เข้าใจว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นกันแน่ ซูเฉินสารภาพออกมาแล้วว่าเขาทำทีเป็นตาบอด เช่นนั้นแล้วนางควรจะต้องโกรธเปลี่ยนจากคนตาบอดปลอมให้กลายเป็นคนตาบอดจริงไปเสีย หากแต่ยามนางมองหน้าซูเฉินนางกลับไม่อาจโกรธเขาลงรู้สึกเพียงใจตนที่เต้นแรงทั้งยังรู้สึกถึงเลือดที่พากันหลั่งไหลขึ้นมาที่ใบหน้า คำตอบนั้นอยู่ในใจนางแล้วหรือว่านางจะตกหลุมรักคนผู้นี้หรือไม่มีทางกู่ชิงลั่วกู่ร้องอยู่ในใจ ซูเฉินเดินเข้าหานางอีกสองก้าวรั้งร่างนางเข้ามากอดอีกคราอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใด เขาไม่ได้พูดอันใดออกมาอีกเพียงแต่กอดนางไว้อย่างแผ่วเบาส่งไออุ่นจากร่างเขาเข้าสู่ร่างนาง ยามคนทั้งคู่สัมผัสตัวกันอีกครั้งกู่ชิงลั่วก็ไม่อาจกดความรู้สึกตนได้อีกต่อไปนางรู้สึกราวกับร่างกำลังลุกเป็นไฟ ความรู้สึกที่นางเก็บซ่อนไว้ตลอดเวลาที่ทั้งสองคนรู้จักกันปะทุขึ้นมาดั่งภูเขาไฟกลบซ่อนสตินึกคิดของนางจนสิ้นสายตานางมองไปยังซูเฉินในหัวนางว่างเปล่าทันใดนั้นนางก็เอื้อมมือไปรั้งคอซูเฉินโดยไม่ทันรู้ตัว จากนั้นนางก็ดึงซูเฉินเข้ามา นางเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเช่นนี้ส่งผลให้ซูเฉินชะงักไปเล็กน้อย หากแต่เขาก็มีปฏิกิริยาว่องไวตอบรับสัมผัสหน้าหลงไหลที่ริมฝีปากคืนกลับไปอย่างเร่าร้อน ในพริบตานั้นราวกับสวรรค์และใต้หน้าเลือนหายไปจนสิ้น เหลือเพียงความรุ่มร้อนของเขาและนางที่กำลังลุกโชนอย่างบ้าคลั่ง ครู่หนึ่งซูเฉินและกู่ชิงลั่วจึงแยกออกจากกัน กู่ชิงลั่วถอยไปหลายก้าวหน้าแดงดั่งลูกตำลึงสุก นางยกมือขึ้นแตะหน้าผากตนเองสวรรค์ข้าทำอะไรลงไป ซูเฉินมองหน้าพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน เจ้าทำตามหัวใจอย่างไรเล่า เขาอยากกอดกู่ชิงลั่วอีกครั้งแต่นางกลับรีบถอยออกไปหลายก้าว อย่าเข้ามานะ นางเหลือบมองซูเฉินด้วยความสงสัย เจ้าทำอะไรกับข้า ตอบข้ามาเจ้าใช้วิชามายา วิชาลวงเสน่ห์ หรือว่าเจ้าวางยาข้ากัน ซูเฉินพูดไม่ออกเพียงเอ่ยเสียงอ่อนโยนออกมาไม่ใช่วิชามายาหรอกเป็นความรักต่างหาก คำว่า ความรัก คงจะมากเกินกว่านางจะรับไหวกู่ชิงลั่วหดไหล่หดคอหน้าตาแตกตื่นอยู่เล็กน้อยในพลันข้าดูการประลองของพวกเจ้ามาหลายวัน ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยที่ข้ารีบมาเป็นเพราะต้องการรู้ว่าเจ้ากลับมามองเห็นเมื่อใด เจ้ารุกหนักเช่นนี้ข้าไม่คุ้นเคยนัก ให้ข้าได้พักขอเวลาให้ข้าได้คิดสักหน่อย ได้ ซูเฉินพยักหน้าคำตอบครั้งนี้นับเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดของเขาในคืนนั้น เรื่องความรักเช่นนี้สำคัญที่สุดคือต้องตีเหล็กตอนร้อน เมื่อกู่ชิงลั่วได้ยินดังนั้นก็ทำท่าราวกับพบทางออก นางหันหลังและก้าวเท้าวิ่งไปในพลัน ทั้งยังใช้ก้าวย่างหมอกอสรพิษขั้นสุด พริบตาเดียวร่างของนางก็หายไปไม่เหลือร่อยรอย นางหนีไปงั้นหรือ ซูเฉินชะงักไปอย่างไรเขาก็เป็นเพียงเด็กหนุ่มคนหนึ่ง แม้จะสามารถมองผ่านคำลวงและเล่ห์กลต่างๆได้แต่กลับไม่อาจทำลายกำแพงที่ขึ้นชื่อว่าความรักลงได้ กู่ชิงลั่วเองก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดตนจึงต้องวิ่งหนีออกมาเช่นนั้น เดิมทีนางโกรธเขาและต้องการมาลงโทษเขาด้วยซ้ำ ในคืนนั้นคนทั้งคู่ได้แต่พลิกตัวไปมา นอนไม่หลับทั้งคืน บทที่ 153 บทส่งท้ายภาค การสารภาพรักกับกู่ชิงลั่วไม่ใช่สิ่งที่เขาวางแผนไว้มากนัก หากแต่กลับส่งผลลัพธ์เป็นอารมณ์อย่างไม่หยุดหย่อน วันที่3หลังจากคืนสำคัญวันนั้น ข่าวหนึ่งก็มาถึงหูเขา กู่ชิงลั่วกำลังจะกลับไปยังเมืองหลงซี ข่าวนี้ทำให้เด็กหนุ่มรู้สึกราวกับมีคนฟาดอย่างแรงที่ศีรษะ เขาไม่รู้ว่านี่เป็นเรื่องที่นางตัดสินใจไว้นานแล้วหรือไม่ หรือเป็นการตัดสินใจที่เกิดหลังจากเรื่องในคืนนั้น เขาทำบางอย่างผิดไปหรือ เขาไม่อาจรู้ได้ เขาพยายามติดต่อชิงลั่วแต่ไร้การตอบกลับจากนาง เขากลับไปรอยังภูเขาด้านหลังคฤหาสน์ทุกวัน แต่กู่ชิงลั่วก็ไม่เคยปรากฏตัวขึ้นมาเลย ราวกับว่าหลังจากเรื่องวันนั้นจบลง นางก็ไม่ต้องการเห็นหน้าซูเฉินอีก ทำให้ซูเฉินรู้สึกราวกับส่วนหนึ่งในใจตนถูกฉีกกระชากออก ในที่สุดวันที่ตระกูลกู่ต้องออกเดินทางอย่างเป็นทางการก็มาถึง ตระกูลหลินส่งคนมากมายออกมาส่งกู่ชิงลั่ว ซูเฉินนั่งรออยู่ณสถานที่ที่เขาสารภาพเรื่องทุกอย่างกับนางเพียงลำพัง เขาหวังเพียงว่ากู่ชิงลั่วจะมาเขาจะได้พูดคุยกับนางสักสองสามคำ หากแต่นางกลับไม่มาเขารออยู่เช่นนั้นทั้งวันสุดท้ายก็ต้องพบกับความผิดหวัง นางจากไปโดยไม่ลาเขาสักคำ และในวันนั้นซูเฉินก็ได้ลิ้มรสชาติความเจ็บปวดจากการจากถูกตัดสัมพันธ์เป็นครั้งแรก แท้จริงแล้วไม่อาจเรียกว่าถูกตัดสัมพันธ์ได้อย่างไรความรักของคนทั้งสองก็จบลงตั้งแต่ยังไม่ทันได้ผลิบานเสียด้วยซ้ำ ซูเฉินไม่เข้าใจเหตุใดเรื่องราวจึงกลายเป็นเช่นนี้ เขาคิดว่ากู่ชิงลั่วเองก็ชอบเขา แม้เขาจะสารภาพรักและล้มเหลวแต่เขาก็คิดว่านางยังเต็มใจเป็นสหายกับเขาต่อ แต่หากเป็นเช่นนั้นแล้วเหตุใดนางจึงจากไปไม่เอ่ยคำลาสักคำ เรื่องเช่นนั้นไม่ตรงตามหลักเหตุผลยิ่ง เรื่องเช่นนี้ไม่ได้เป็นไปตรงกับความเข้าใจเรื่องชีวิตมนุษย์ของซูเฉินเลยแม้แต่น้อย ซูเฉินจึงเริ่มเข้าใจในที่สุดว่าคนบางคนหรือของบางอย่างไม่อาจใช้หลักเหตุผลในการทำความเข้าใจได้ ความพยายามใฝ่หาอำนาจและผลประโยชน์ ยามเมื่อเผชิญหน้ากับความรักแล้วกลับไร้ประโยชน์ ความรักนั้นเป็นดั่งม้าป่าตัวหนึ่ง มันไม่ฟังเหตุผลใดมีแต่จะมุ่งหน้าไปตามใจมันต้องการ ไม่ถูกกดอยู่ภายใต้จริยธรรมหรือผลประโยชน์อันใดทั้งสิ้น ในวันนั้นซูเฉินได้เรียนรู้บทเรียนครั้งสำคัญ ความรักกับเหตุผลนั้นเป็นคนละสิ่งอย่างกัน ไม่อาจเข้ากันได้ บางคนยังกล่าวว่าผู้ที่ไม่เคยเศร้าโศกเสียใจกับความรักมาก่อนยังไม่นับว่าเป็นผู้ที่มีความรอบรู้เพียงพอ ซูเฉินที่มีประสบการณ์เศร้าใจกับรักครั้งแรกมาแล้ว ในตอนนี้นับว่าเป็นผู้มีความรอบรู้และมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น หากแต่สำหรับเขาแล้วประสบการณ์ครั้งนี้นับน่าปวดใจนัก หลังจากกู่ชิงลั่วจากไปแล้วซูเฉินก็ขังตนเองอยู่ในห้องนานถึง3 วัน เป็นวันที่4ที่เขาก้าวเท้าเดินออกมาจากห้องของตนเอง ในวันนั้นเขาเดินทางไปทำความเคารพท่านแม่ และไม่ว่าจะพบเจอใครก็จะทักทายด้วยรอยยิ้ม กระทั่งผู้ที่เคยล่วงเกินกันในอดีตเขาก็ยังทักทายด้วยรอยยิ้มสุภาพ ราวกับว่าเรื่องบาดหมางในอดีตพลันสลายหายไปราวกับควันกลุ่มหนึ่ง ซูฉางเช่อรู้สึกสบายใจขึ้นมากในใจเชื่อว่าซูเฉินยอมปล่อยวางเรื่องในอดีตลงแล้ว ยอมกลับสู่ตระกูลอีกครั้งหนึ่ง หากแต่ความดีใจของเขามีอายุสั้นนัก เพียงหนึ่งวันมันก็สลายหายไปราวกับเมฆหมอก เป็นเพราะวันต่อมาซูเฉินก็พากังเหยียนเดินทางจากไป เขาทิ้งไว้เพียงจดหมายฉบับหนึ่ง บอกว่าต้องการออกไปท่องใต้หล้าด้วยนัยน์ตาตนเอง จุดมุ่งหมายของเขาคือชายแดนเมฆาเคลื่อน ที่นั่นคือสถานที่ที่ถูกขบวนอสูรทำลายล้าง ทุกซอกทุกมุมมีแต่อันตรายซ่อนอยู่ ยามถังหงรุ่ยรู้ข่าวนางก็แทบเป็นลมล้มไป หากแต่เมื่อซูเฉินตัดสินใจจะจากไปแล้ว เขาก็ไม่เหลือร่องรอยใดไว้อีกไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจตามมาหาเขาพบ2 เดือนต่อมาก็มีจดหมายจากแดนไกลฉบับหนึ่งส่งมายังตระกูลซู เป็นจดหมายจากซูเฉิน ในจดหมายเล่าถึงชีวิตของเขาที่ชายแดนเมคาเคลื่อน เขาเล่าให้ถังหงรุ่ยฟังว่าตนเองปลอดภัยดี ดังนั้นนางไม่ต้องเป็นกังวลไปทั้งยังบอกกับนางว่าเป็นเพราะเขาอยู่ห่างไกลมาก จึงไม่อาจกลับตระกูลซูได้ทัน ดังนั้นเขาจะเดินทางไปยังเมืองฉางผานและไปยังสถาบันมังกรซ่อนเร้นเลย ทั้งยังบอกให้นางช่วยส่งหมิงชูและโจหงไปที่นั่นด้วย สุดท้ายเขายังอุตส่าห์ไถ่ถามถึงสมาชิกคนอื่นๆในตระกูลคำกล่าวถามเหล่านั้นใช้คำสุภาพนัก หากแต่คำเหล่านั้นกลับเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งความแปลกแยกแตกต่าง ไม่ใช่คำที่มาจากใจ หลังจากได้อ่านจดหมายของเขาถังหงรุ่ยก็ถอนหายใจออกมาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วสินะ